สวัสดีนะครับ ก็อยู่ GunBik2t Channel นะครับ นี่คือคลิปล่าสุดนะ ไม่ได้ดองคลิปไป นี่คือล่าสุดเลย ก็มีรถเข้ามาใหม่เยอะนะครับ พรุ่งนี้จะมีอีกคัน ที่ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่ามีรถเข้ามา 7 คันนะครับ หรือไม่ทันขายไม่ทัน เลยต้องเร่งเคลียร์ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับ นี่ก็อะไรที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะ ของ NSR หลายรุ่น นี่ก็รถป๊อปแยกขายไปแล้วนะคลิปหน้าแล้วกัน ตัวนี้นะครับที่เราจะมาถ่ายก็คือ NSR RRW นะครับ คันนี้เล่มชุดโอนครบติดขับได้ แต่ว่าติดยากหน่อยนะ แต่ติดอยู่เดี๋ยวลองดูดิติดให้ไหม ลองสตาร์ท นะครับ ติดขับได้นะ เปิดเบาะ ปึ๊บ กล่องไฟนะครับ กล่องไฟเป็น N4 รหัส 8.6 นี่เลย N4 แท้ ติดขับได้ กุญแจลืม ถังสวยพอได้นะครับ โช้คหน้าสวย คาบู RW แต่กล่องไฟ N4 นะครับ เสื้อตากลมนะตัวนี้ ท่อตากลมนะ โอเค ก็มีชุดสีข้างตรงนี้นะครับ ใครที่ชอบชิ้นไหนก็ถามได้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขาดอะไร NSR ชิ้นไหนมีทุกชิ้นนะครับ หรือ TZ Yamaha Gamma ก็มีนะ มีเข้ามาแต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ